มาดูโจทย์ข้อ 51 เขาว่าจากรูปวัตถุ A และ B ผูกติดกับเครื่องชั่งสปริง แล้วก็ถือได้ว่าเชือกและสปริงเบ้า ก็คือเราไม่คิดมวลของมัน แล้วก็ A และ B มีมวล 4 กิโล แล้วก็ 6 กิโลตามลำดับ เครื่องชั่งสปริงจะอ่านค่าได้เท่าใด อันนั้นคือหาแรงตึงเชือกที่มันดึงสปริงนั่นเอง ซึ่งแรงตึงเชือกเราต้องรู้ก็คือมันจะออกจากวัตถุเสมอ หมายความว่าวัตถุ A เนี่ยที่ผูกเชือกอยู่ก็จะมีแรงตึงเชือกคือ T เนี่ยพุ่งออกจากมัน ไอ้เครื่องชั่งสปริงก็จะมีแรงตึงเชือก T ออกจากมันทั้งสองฝั่ง นี่ก็ T ออกจากวัตถุ B เหมือนกัน ซึ่งเชือกมันเป็นเชือกเส้นเดียวกัน หมายความว่าแรงตึงเชือกมันจะเท่ากัน แล้วก็แรงตึงเชือกนี่แหละจะเป็นแรงที่ดึงสปริงออกมา ก็คือเราจะหา T นั่นเองนะครับ เราจะหา T ทีนี้ไอ้วัตถุ A กับวัตถุ B มันจะมีแรงแรงหนึ่งที่เป็นแรงธรรมชาติของมันเสมอ ก็คือแรง mg เนาะจะกลายเป็น mag ลงมาแล้วก็เป็น M R M B G ลงมา ทีนี้ดูค่าเราจะรู้เลยว่าวัตถุตัวเนี้ยเคลื่อนที่ยังไง ไอ้6กิโลเนี่ยมันมากกว่าเนาะ มันมากกว่าหมายความว่า เหตุการณ์เนี้ยวัตถุมันจะเคลื่อนที่แบบนี้ครับ ไอ้6กิโลก็จะดึง 4กิโลขึ้นมาแล้ววิ่งมาทางนี้ ด้วยความเร่งค่าหนึ่ง หาด้วยความเร่งค่าหนึ่ง ทีเนี้ยการจะหา t ได้ เมื่อมันมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง ต้องไปหาความเร่งก่อนนะครับ ไปหาความเร่งก่อน ทีเนี้ยความเร่งหายังไง เราก็ตั้งสูตรเดิม เพราะว่านิวตันเนี่ยมีแค่สูตรเดียว เราก็ตั้งเลยซิกมา F เท่ากับ ma ที่ถ้าเราพิจารณาแรงที่กระทำต่อระบบเนี่ย มันจะมีอยู่แค่ 2 แรง ก็คือมีแรงของ mbg แล้วก็ mag ที่กระทำแย่งกันอยู่ คือดึงแย่งกันตัวเนี้ย ซึ่งเมื่อกี้เราบอกว่าไอ้6กิโลเนี่ยมันชนะ เราต้องตั้งไอ้6กิโลเนี่ยขึ้นมาครับ ก็คือแรงของมันก็คือน้ำหนัก น้ำหนักของมันก็เป็น m b g แล้วก็ลบ m a g ที่พยายามดึงแย่งกันอยู่ แล้วก็เท่ากับ m m ก็คือ m รวม เพราะเราคิดระบบใหญ่ ก็เป็น ma บวก mb แล้วก็คูณ a แทนค่าเลย MB ก็คือ6เนาะ G แล้วก็ใช้ 10 ไปเลย MA ก็ 4ส่วน G ก็ใช้ 10 ไปเลย เท่ากับ M รวม M รวมของเราก็ MA ก็คือ 4 บวก 6 A นี่ก็ได้ 60 ลบ 40 เท่ากับ 10 A เราได้ A ละ A ของเราคิดในใจเลยครับ 60 ลบ 40 20 10 ย้ายไปหารมันก็เป็น 2 เมตรต่อวิกำลัง 2 พอได้ A เสร็จเราก็สามารถไปหาค่า T ได้ ทีนี้ค่า T เราหาได้จากก้อนไหนก็ได้ จะหาจากที่ B ก็ได้ จะหาจากที่ A ก็ได้ คุณจะหาจากที่ A ก็แล้วกันที่วัตถุก้อน A นะครับ เราจะหาความแรงตึงเชือก โทษที แรงตึงเชือกที่วัตถุ A A มันเคลื่อนที่ขึ้น ที่มาดูว่า A เนี่ยมันมีแรงอะไรที่กระทำมันบ้าง ก็คือมีแรงตึงเชือกนั่นแหละ ก็คือ T ขึ้น แล้วก็ MAG ลง วัตถุ A มันเคลื่อนที่ขึ้น หมายความว่าแรงขึ้นชนะ แล้วก็ลบแรงลง เท่ากับ M ก็ M ของมัน เพราะเราสนใจแค่ก้อน A MAG แทนค่าไปเลย MA ก็ 4 G ก็ 10 MA ก็ 4โทษที รีบไป นี่คือ MA นะ MAA ก็จะกลายเป็น T ลบ MA ก็คือ 4 G 10 MA ก็ 4 เหมือนกัน ความเร่งก็คือหาไม่แก้ก็คือ 2 จะกลายเป็น T ลบ 40 เท่ากับ 8 T เดียวก็คือได้ 48 นิวตันนั่นเอง อันนี้คือแรงตึงเชือก หรือคือแรงที่มันดึงสปริงให้ยืดออกนั่นเอง โอเคเนาะ ข้อนี้ก็จบไปแล้วนะครับ